สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชมามาศกองทอง รับหน้าที่ในการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้ว ระหว่างวันที่ 18 กันยายน ถึง 23 กันยายน 2565 ค่ะ วันอาทิตย์ที่ 18 กันยายน 2565 นายจำเริญอินยา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วย นายศิวะพินาศภัย นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เป็นคณะกรรมการในการเลือกตั้ง และเจ้าหน้าที่ให้คะแนนในการเลือกตั้ง ผู้แทนฝ่ายนายจ้างและฝ่ายลูกจ้าง ในคณะกรรมการไตรภาคี ตามพรบคุ้มครองแรงงาน พศ 2541 ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชลบุรี วันจันทร์ที่ 19 กันยายน 2565 นายจำเริญอินยา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการตรวจคัดกรอง หาสารเสพติดในปัสสาวะ ประจำปีงบประมาณ พศ 2565 ดำเนินการภายใต้กิจกรรมสถานที่ทำงานสีขาว ปลอดยาเสพติด เพื่อเป็นตัวอย่างให้แก่สถานประกอบกิจการ และปฏิบัติตามนโยบายด้านการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด รวมถึงการพัฒนาและแสดงความรับผิดชอบต่อสังคม และความร่วมมือในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน นายจำเริญอินยา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้ว เข้าร่วมโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ระหว่างวันที่ 21-22 กันยายน 2565 ณ โรงแรมเซนต์จูเนียร์พาร์ค แขวงมักกะสัน เขตราชเทวี กรุงเทพ และเจ้าหน้าที่ร่วมรับฟังนโยบายและทิศทางการปฏิบัติราชการของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้ว ในปีงบประมาณ พศ 2556 ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้ว โดยมีนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิดและมอบนโยบาย และในวันเดียวกัน นายจำเริญ อินยา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้ว มอบหมายให้ นายศิวะพินาศภัย นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาวสิริพรแสนหาร เจ้าหน้าที่ธุรการ ร่วมกับศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดสระแก้ว ร่วมสังเกตการณ์ตรวจสารเสพติดในสถานประกอบกิจการ ในพื้นที่อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว จำนวน 5 แห่ง ตรวจลูกจ้างรวม 271 คน พบสารเสพติด ยาบ้า ไอซ์ จำนวน 3 คน ในการนี้ได้มอบหมายให้โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจังหวัดสระแก้ว นำพนักงานที่มีผลบวกเข้าสู่กระบวนการบำบัดต่อไป ในวันศุกร์ที่ 23 กันยายน 2565 นายจำเริญ อินยา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้ว มอบหมายให้ นางสาวจิรนันท์ วงแก้ว เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีปฏิบัติงาน นางณัฐพร อุตสาหะ พนักงานพิมพ์ส3และนางสาวสิริพร แสนหาร เจ้าหน้าที่ธุรการ เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา พัฒนาโรงพยาบาล สถานพยาบาลเนื่องในวันมหิดล ร่วมกับศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานอำเภออรัญประเทศ ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลหันทราย อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว โดยมีนายปริญญา โพธิสัตย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเป็นประธาน ในช่วงบ่ายในวันเดียวกัน นายจำเริญ อินยา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้ว มอบหมายให้พนักงานตรวจความปลอดภัย ลงพื้นที่ตรวจกำกับ และรณรงค์ให้สถานประกอบกิจการ ประเภท สถานบริการและสถานบันเทิง ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว จำนวน 2 แห่ง ให้ดำเนินมาตรฐานเกี่ยวกับการป้องกันและระงับอัคคีภัย ภายใต้แคมเปญ 25 เพื่อเป็นการเฝ้าระวัง ป้องกันการเกิดอัคคีภัยในสถานประกอบกิจการ ทั้งนี้พนักงานตรวจความปลอดภัยได้รณรงค์ 3 ต และเชิญชวนให้เข้าร่วมกิจกรรม มาตรฐานสถานบริการและสถานบันเทิงปลอดภัย สามารถติดตามข่าวสารจากเราได้ที่ Facebook YouTube TikTok ช่องสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้ว แล้วมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ